สวัสดีครับ และยินดีต้อนรับกลับสู่ Ghosthy Studio คุณเคยต้องเดินกลับบ้านคนเดียว ในตอนกลางคืนผ่านตรอกซอยที่มืดและเงียบสงัดไหมครับ ความรู้สึกที่ว่า ทุกเงามืดอาจมีบางสิ่งซ่อนอยู่ และทุกเสียงที่ได้ยิน อาจเป็นเสียงสุดท้ายในชีวิต เรื่องราวในคืนนี้คือหนึ่งในตำนานเมืองที่โด่งดัง และน่าหวาดผวาที่สุดของญี่ปุ่น ตำนานที่ไม่ได้น่ากลัวแค่รูปลักษณ์ของวิญญาณ แต่น่ากลัวที่คำถามของมัน คำถามง่ายๆ ที่คำตอบของคุณจะเป็นตัวตัดสินระหว่างความเป็นความตาย เรื่องราวของวิญญาณหญิงสาว ผู้มีรอยยิ้ม ฉีกถึงใบหู คุจิซาเกะอนนะ ต้นกำเนิดของเธอถูกเขาขานในหลายรูปแบบ แต่เรื่องที่โด่งดังที่สุด คือเรื่องของหญิงงามในยุคเฮอัน ภรรยาของซามูไรขี้หึงที่ใช้ดาบกรีดปากเธอจนเสียโฉม พร้อมคำพูดที่ว่า แล้วใครจะคิดว่าเจ้าสวยอีกต่อไป แต่ที่น่าขนลุกกว่านั้นคือการกลับมาของตำนานนี้ในปี หนึ่งเก้าเจ็ดเก้า ที่เรื่องเล่าของเธอได้สร้างความตื่นตระหนกไปทั่วญี่ปุ่น ถึงขนาดที่โรงเรียนต้องจัดให้เด็กกลับบ้านเป็นกลุ่ม และตำรวจต้องเพิ่มการลาดตระเวนในยามค่ำคืน มันคือตำนานที่เกือบจะกลายเป็นเรื่องจริง และนี่คือเรื่องราวของพนักงานออฟฟิศหนุ่มคนหนึ่ง ชื่อเรียว ผู้ที่ค้นพบว่าตำนานที่เขาเคยได้ยินตอนเด็ก มันไม่ได้เป็นแค่เรื่องเล่า คืนนั้นเป็นคืนวันศุกร์ เรียวทำงานล่วงเวลาจนดึก เขากำลังเดินกลับอพาร์ตเมนต์ของตัวเองด้วยความเหนื่อยล้า ถนนส่วนใหญ่เริ่มว่างเปล่า เหลือเพียงแสงไฟจากร้านสะดวกซื้อและตู้กดน้ำอัตโนมัติที่ส่องสว่างเป็นหย่อมๆ เขาเลือกที่จะเดินลัดผ่านสวนสาธารณะเล็กๆ ที่เงียบสงัดเพื่อย่นระยะทาง และนั่นคือจุดเริ่มต้นของความผิดพลาด ท่ามกลางความเงียบ เขาสังเกตเห็นผู้หญิงคนหนึ่ง ยืนพิงเสาไฟอยู่ไกลๆ เธอสวมโค้ทสีเบจตัวยาว และสวมหน้ากากอนามัย ซึ่งไม่ใช่เรื่องแปลกในญี่ปุ่น แต่มีบางอย่างที่ทำให้เขารู้สึกเย็นวาบไปทั้งตัว เขารีบก้มหน้าและเดินให้เร็วขึ้น พยายามจะไม่สบตา แต่แล้วเขาก็ต้องหยุดชะงัก ผู้หญิงคนนั้นมายืนดักหน้าเขาตั้งแต่เมื่อไหร่ก็ไม่รู้ ราวกับไม่ได้เดิน แต่เคลื่อนที่ในพริบตา หัวใจของเรียวหล่นไปอยู่ที่ตะตุ่ม ในหัวของเขาว่างเปล่า มีเพียงเสียงเต้นของหัวใจที่ดังจนปวดหู และแล้ว เสียงที่เรียบเฉยจนน่าขนลุกก็เอ่ยขึ้น ฉันสวยไหม เรียวกลืนน้ำลายที่เหนียวหนืดลงคอ เขาจำตำนานนั้นได้ ตำนานที่แม่เคยเล่าให้ฟัง เพื่อไม่ให้เขาออกไปเล่นนอกบ้านตอนกลางคืน เขาต้องตอบว่า สวย นั่นคือทางรอด เรียวคิดว่าเขารอดแล้ว แต่หารู้ไม่ว่า นั่นเป็นเพียงจุดเริ่มต้นของฝันร้ายที่แท้จริง คำตอบที่กำกวมของเรียว ดูเหมือนจะทำให้เธอชะงักไปชั่วครู่ เป็นโอกาสเดียวที่เขามี เรียวไม่รอช้า เขาหันหลังกลับ และออกตัววิ่งสุดชีวิต วิ่งโดยไม่หันกลับไปมอง เขาวิ่งจนพ้นเขตสวนสาธารณะ วิ่งจนเห็นแสงไฟจากถนนใหญ่ และเมื่อเขาวิ่งมาถึงหน้าอพาร์ตเมนต์ของตัวเอง เขาก็รีบไขกุญแจเข้าไป ล็อกประตูทุกบาน แล้วทรุดตัวลงกับพื้น หอบหายใจอย่างหนัก เขารอดแล้ว แต่เมื่อเรียวเงยหน้าขึ้นมองกระจกที่โถงทางเดิน เขาก็แทบสิ้นสติ ในเงาสะท้อน ข้างหลังเขายังคงมีร่างของผู้หญิงคนนั้นยืนอยู่ พร้อมกับรอยยิ้มที่ฉีกกว้างและกรรไกรในมือ เธอกระซิบด้วยเสียงแหบพร่า แล้วฉันไปบ้านคุณได้ไหม หลังจากคืนนั้นไม่มีใครรู้ชะตากรรมของเรียว แต่เรื่องราวของเขากลายเป็นเครื่องตอกย้ำว่า ต่อให้คุณหนีจากคุจิซาเกะอนนะได้ แต่คุณไม่วันหนีจากคำสาปของเธอพ้น แล้วถ้าเป็นคุณล่ะครับ ที่ต้องเผชิญหน้ากับเธอ คุณจะตอบคำถามของเธอว่าอย่างไร คอมเมนต์บอกเราได้ที่ข้างล่างนี้ ขอบคุณที่ติดตาม Ghosthy Studio ในคืนนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และเปิดแจ้งเตือน เพื่อที่คุณจะได้ไม่ต้องเดินกลับบ้าน คนเดียว